เครียดไปปะ ถ้าเกิดพี่เครียดอ่ะ ก็แค่แหกปากออกมา
คุณจะมาเสียเวลากับผมทำไม กลับไปมีชีวิตดีๆ กลับไปอยู่ในโลกของคุณเถอะ
ก็ตรงนี้แหละชีวิตผม ขอให้ผมเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดของพี่
หากฉันไม่ได้ พบเธอ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็น เช่นไร ท้องฟ้าจะยังสี
ครับผมปะโกอธิวัฒน์นะครับ รับบทริวนะครับ จากเรื่อง The last time ความทรงจำครั้งสุดท้ายครับ
สวัสดีนะครับ ผมเปานะครับ รับบทเป็นอาร์มครับ จากเรื่อง The last time ความทรงจำครั้งสุดท้ายครับ
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งค่ะ รับบทเป็นรันค่ะ จากเรื่อง The last time ความทรงจำครั้งสุดท้ายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พรฟ้านะคะ ปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ ก็รับบทเป็นอนนานะคะเป็นจากซีรีส์เรื่อง The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายค่ะ
สวัสดีครับ เจมส์นะครับผมณัฐพลสมศักดิ์ครับผมรับบทเป็นเน็ตครับ จากเรื่องบาลีไฮฮะพรุ่งนี้ไม่สายที่จะพบกันนะครับ
สวัสดีครับเทมโปครับจิรวุฒิเอี่ยมละออครับจากเรื่องบาลีไฮพรุ่งนี้ไม่สายจะพบกันครับ
หนุ่มมณฑลภักดีสุวรรณ รับบทเป็นอ๋อพูดเป็นผู้กำกับนะครับ ผู้กำกับครับผู้กำกับ
ไหนว่าเรามาพูดถึง The Last Time กันก่อนเดี๋ยว
ก็ The Last Time ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก ของคู่รักต่างวัยนะครับ ที่เขาได้มีโอกาสและก็จังหวะได้มาพบกันนะครับ ได้รักกันแล้วก็ได้มีความทรงจำร่วมกัน ทุกอย่างมันเหมือนจะดีไปหมดเลยนะครับ จนกระทั่ง ทั้งสองคนต้องพบวิกฤตในชีวิตนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิต ซึ่งเรื่องจะจบลงยังไงก็ต้องติดตามดูนะครับ แต่ที่สำคัญเรื่องนี้นอกจากเราจะมี คู่พระคู่นาง เป็นคู่ชายชายเรายังมี คู่หญิงหญิง ซึ่งพร้อมที่จะเสิร์ฟความเป็นยูรินะครับ ให้กับแฟนๆยูริถึงบ้านเลยนะครับ เนื้อเรื่องนี้เข้มข้นมากมาย อย่าลืมติดตามกันนะครับ
มันมีทั้งหมดกี่ อี พี คะ
มีทั้งหมด แปด อี พี ครับ
แปด อี พีก็คือจะ
ครับ
stream วันแรก
วัน
วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ ที่ วี ที วี ที่เดียวเลยครับผม ครับ
บอก character ของแต่ละคนนิดนึงได้ไหมคะแต่ละคน
character ของตัว ริวนะครับ ในเรื่องจะเป็นหนุ่มมาดเซอร์ครับผมขยันทำงานเป็นนักเขียน ที่มีชื่อนักเขียนล่ารางวัลครับและแต่ว่าด้วยเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตนะครับทำให้เขาต้องหักเหกลายเป็นคนที่ทำงานเก่งเหมือนเดิม แต่ไม่ยุ่งกับใคร ไม่คุยกับใคร ไม่เข้าสังคม แล้วก็เป็นคนที่ติดในเรื่องการดื่มครับ ชอบดื่ม ชอบอยู่คนเดียวครับ
ก็มาเจอกับ คู่
อ่าชื่อน้องเปา
สวัสดีครับก็
พูดดีมาก
ยัง
เฮ้ยเหมือนน้องชอบโดนแกล้ง
ใช่ครับโดนแกล้ง
ครับก็ในบทนะครับก็จะรับบทเป็นอาร์มนะครับ เป็นหลานของ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลาน
ไม่ใช่
หลานของพี่กิต
ฟังฟังก่อนสิยังพูดไม่จบ เป็นหลานของเจ้านายของพี่ริวครับ ใช่ ก็ทำตกข้อตกลงว่าว่า
เป็น character character ไม่ spoil ฉาก
อ๋อ character เหรอครับ ก็ character ก็จะเป็นสดใสละละล่าเริงครับ แต่
กวน
ทำทำไมวันนี้ทุกคนดูแบบพร้อมใจแข่งกัน ก็ character เป็นคนสดใสร่าเริงครับ จะมาเป็นดอกไม้ให้เขาครับ
เหมือนตัวเราไหมคะสดใสร่าเริงตัวเรา
จริง ๆ เหมือนครับ ตอนแรกผมอะสดใสอะแต่คือตอนนี้ผมเริ่มซึมแล้ว ผมจะออกแล้วเนี่ย
ค่ะก็น้ำผึ้งนะคะรับบทเป็นรัน รันก็จะเป็นเด็กที่เก็บกดค่ะ เวลาเขารู้สึกอะไรเขาก็จะไม่พูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีปัญหาชีวิต ใช่เป็นปมในใจ ใช่ค่ะ ต้องรอติดตามค่ะ
ค่ะ ก็อันนานะคะเป็น character เป็นผู้หญิงลุยๆค่ะ เป็นผู้หญิงที่เป็นน้องรหัสของพี่ริวนะคะ ก็อยู่ผูกพันกับครอบครัวนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จนวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องมาข้องเกี่ยวกับตัวตัวน้องตัวรันใช่ค่ะ แล้วก็เหตุการณ์จะเป็นยังไงแล้วจะลงเอยแบบไหนนะคะ ก็ฝากไปติดตามในซีรีส์ The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายค่ะ ใช่
ในส่วนของซีรีส์วายกับยูริมันก็ต้องแบบฉากแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ย
ฉากแซบยกให้คู่นู้นแล้วกันค่ะ ฉากแซบยกให้คู่นู้นค่ะ ใช่
ขนาดไหนคะ
ถ้าเปรียบสองคู่ใช่ไหมครับสองคู่
เอาคู่นี้ก่อน
คู่ผมเหรอเธอว่าแซ่บไหมอ่ะ
พี่กับน้ำปลา
แซ่บไปเลยมันเค็ม
เข้ม
คู่นู้นคู่นี้เขาน่าจะเป็นแบบมีทั้งหวานแล้วก็
คู่เรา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 อ่ะคู่เราเป็นไง
คู่คู่คู่ผมน่าจะเป็นแบบพริกกับน้ำปลาครับ ยังไงก็อยากให้ไปดูในช่อง วี ที วี มากดีกว่า มากกว่าครับ ไม่อยาก spoil เยอะ
นี่คือคือผมว่าคู่ผมแซบไหม ต้องบอกว่าคู่อื่นเนาะก็มีในห้องนอน ในรถ ใน
คู่อื่น
คู่อื่นคู่อื่นคู่อื่นแบบเรื่องอื่น แต่ว่าคู่ผมนี่แบบไม่ใช่ใช่สถานที่ธรรมดาครับ เป็นที่แปลกใหม่
หลังคาบ้าน
<laughs> เป็นที่น้ำตกแต่ว่าน้ำตกในรูปแบบไหนต้องต้องรอดูครับ
โอ้โห
นั่นนะ
ไม่ใช่น้ำตกส้มตำใช่ไหม
คือผมมางงนิดนึงแบบเขาพูดแต่ละที่อ่ะแบบผมกำลังเอ๊ะเราถ่ายเรื่องเดียวกันปะวะ
นี่คู่นี้แซ่บ
โอเคนั้นมาบาลีไฮบ้างไหมอ๋อแซบแซบก่อนแซบก่อนแซบก่อน
ไอ้คนนี้ก่อนคนนี้คนนี้ก่อนคน
ค่ะ
คู่นี้เหรอคู่นี้เอาเอาจริงๆอ่ะคู่คู่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติไหนแล้วกันนะคะ แต่อยากให้ทุกคนแบบไปลองจินตนาการเอาเองว่าแบบเอ๊ะหลังจากที่ดูแบบเอ่อคู่ของเราสองคนแล้ว
ใช่
มันจะออกเป็นรสชาติไหนในแบบความทรงจำของคุณนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือเอ่อพรฟ้าเป็นคนที่ขโมย first kiss ของน้องแล้วกัน <laughs> ใช่
หรอ
ใช่ใช่ค่ะใช่ ก็ไปดูกันนะคะว่าแบบเอ้ย จูบแรกของแต่ละคนแบบเป็นยังไงกันบ้าง
อื
เป็นคู่ที่สับสนมากค่ะ
ม
<laughs> เป็นคู่ที่แบบซับซ้อนมาก
บาลีไฮค่ะ
ใช่
ครับผม
มาเล่นกับเพื่อนบ่อย
อ่าเรื่องบาริไฮจะเป็นเกี่ยวกับพวกอ่าโทษครับเรื่องบาริไฮเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ชื่อดังครับกับ หนุ่มออฟฟิศครับที่พูดไม่ได้ด้วยเหตุการณ์จับพลัดจับผลูพรหมลิขิตทำให้เขาทั้งคู่ต้องใช้ชีวิตร่วมกัน สามวันสองคืนครับ
อ
อื
ื
มมันก็เลยเกิดเรื่องราวระหว่างนั้นเกิดขึ้นครับ
ม ใครเป็นยูทูบเบอร์ใครเป็น
อ่าผมเล่นเป็นแม็กครับเป็นออฟฟิศพูดไม่ได้ครับ
หนุ่มใบ้
ออฟฟิศพูดไม่ได้
เป็นหนุ่มใบ้ครับ
ใช่เป็นใบ้พูดไม่ได้ใช่ครับ
หรอ
ใช่ อันนี้พูดไม่ได้ ส่วนผมก็เป็นเน็ตครับผม
มองไม่เห็น
มองเห็น เป็นเอ่อยูทูบเบอร์
รันทดรันทดแท้
เป็นยูทูบเบอร์ที่รันทดเอ้ยไม่ใช่
ๆไม่ใช่
เป็นยูทูบเบอร์ที่ชื่อดังเลยแหละนะครับทำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอาหารการกินต่างๆนะครับ ก็ส่วนนิสัยของตัวละครผมเนี่ยก็เป็นคนแบบเฮฮาร่าเริงแบบชอบชวนคุยไม่ให้เหงาเงี้ยฮะแต่ส่วนมากจะโดนไม่คุยกับผมอะเพราะเป็นใบ้อะไม่รู้
อ่า
ทำไมพี่ไม่ตอบผมอะ
พูดไม่ได้
สักนิดก็ได้
แล้วอย่างนี้ก็ต้องใช้ถ้าพูดไม่ได้มันก็ต้องใช้ความรู้สึกใช้สายตาใช้อะไร
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
เลยสิ
ใช่ครับ
ครับผมส่วนมากตอนเวลาผมเล่นกับเขาก็ผมได้อ่านสีหน้าเขาแทนครับผมว่าเขาจะสื่อถึงอะไรอะไรประมาณนั้นครับ ส่วนในเรื่องผมก็ใช่ครับผมพูดคนเดียวครับ ต่อไป
ครับ
ค่ะ อันนี้เราบาลีไฮจะ on เมื่อไหร่คะ
อ่าบาริไฮ on วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาครับทาง วี ที วี เหมือนกัน
ก็เท่ากับว่าเราจะได้ดู The Last Time หนึ่งสัปดาห์ก่อนแล้วก็ไปเป็นบาลีไฮต่อ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ที่ไหน
ครับผม
ครับ
นะคะขออีกที
อ่า วีที
วีที
วีเท่านั้นครับใช่ครับ
วี ทั้งสองเรื่องเนาะ
ใช่ครับฉายเวลาหนึ่งทุ่มตรง
ครับ
ออนไม่อย่าว่าฉาย
on
ออน
on
ออนก็ได้ ออนหนึ่งทุ่มตรง
อ่า
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะนั้นให้ฝากปิดท้ายอีกนิดนึงชวนชวนเลยค่ะให้ไปดูกันเยอะๆใครจะเชิญใครจะไป
ได้ครับมันก็ ขอฝากทั้งสองเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น The Last Time ความทรงจำครั้งสุดท้ายแล้วก็บาริไฮพรุ่งนี้ไม่สายจะพบกันนะครับเป็นซีรีส์ดีมากๆครับอยากให้ทุกคนได้ดูกัน
ดีแล้วทำไมต้องหัวเราะ
ดีมากๆครับ
ค่ะ
อ่า
ครับ
โอเคก็ก็นิดนึงนะครับก็เรื่องนี้เราเราทั้งสองเรื่องเราตั้งใจทำกันมากนะครับถ้าใครต้องการเสพความสนุกนะครับความเข้มข้นดราม่านะครับรวมทั้ง วิวทิวทัศน์ location ที่ unseen นะครับรับรองสองเรื่องนี้ตอบโจทย์ทุกคนอย่างแน่นอนยังไงอย่าลืมนะครับ วี ที วี ที่เดียวเท่านั้นทุกวันศุกร์ หนึ่งทุ่มตรงครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เธอกับเขาอะเป็นแฟนกันใช่ไหม
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ